วันนี้ผมหนุ่มนะฮะ ผมก็ วันนี้มาส่งมอบหนังสือพระนะครับที่วัดระฆังให้กับลูกค้านะครับผม นะฮะวันนี้ หนังสือพระเล่มนี้นะครับผม ก็คือตามภาพที่ผมขึ้นให้ดูนะครับผม ก็จะเป็นหนังสือนะครับ วัดระฆัง100ปีนะครับผมพิมพ์ครั้งที่2หนังสือเล่มนี้มีครบถ้วนเลยนะครับผมตั้งแต่รุ่น สมเด็จพระจารย์โตครับเป็นก็ก่อนยุคนะครับผมเพราะยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นรุ่นอนุสรณ์ เป็นรุ่นอนุสรณ์นะครับคือมีทั้งหมด7รุ่นนะครับตั้งแต่อนุสรณ์100ปี อนุสรณ์108ปีอนุสรณ์118ปีแล้วก็ มาที่ เสา5รุ่นแรกนะครับแล้วก็มาอนุสรณ์122ปี แล้วก็มาเสา5รุ่น2แล้วก็จะมาเป็นรุ่นที่ สุดท้ายนะครับก็คือรุ่น24ชาตการนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ย ก็ยังมีกำลังเปิดรับจองนะครับรุ่นล่าสุดนะครับผมเป็นรุ่น151ปี นะครับผม ตอนนี้เปิดจองแล้วนะครับผม ยังไงใครสนใจก็มา ที่วัดได้นะครับผมมาจองหรือว่า จะสอบถามทางไลน์ก็ได้นะครับเพื่อนๆผมยินดีแนะนำนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราตามหนุ่มไปพบลูกค้าเพื่อส่งมอบหนังสือพระเล่มนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ <laughs> จำตุ้มประตูวัดนี้ได้พอดีเลย มารอนานแล้วนะพี่เนาะ
ครับ
ดีฝนตกหนักเลย
ก็ ครับ ก็
เดี๋ยวเนี่ยพี่เปิดดูอะไรดูก่อนก็ได้นะครับจะได้
ลูกค้า อ๋อ
เช็คตรงนี้
อ๋อได้ครับผมเปิดผมแล้วกัน
สะดวกไหมฮะ ให้ผมเปิดให้เลยนะครับ
ผมเดี๋ยวผมเปิดไม่เป็นแล้ว
ได้อ๋อมันไม่เป็นไรครับผมแค่
ขาด
ก็เปิดไปทีนี้มันก็ขาดมาเลยนะครับพี่
ครับไม่เป็นไรครับ
มันเป็นแค่กระดาษห่อไว้เฉยครับ
ภายในผมยังไม่เคยใช้วัวเกิดผิดแบนแล้ว
ครับ อ๋อครับครับอ๋อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
เสียแล้ว
<laughs>
อ๋อ
มีคุณค่านะครับพี่เก็บไว้นานๆยิ่งดี
ใช่ใช่ครับ
งั้นขออนุญาตโชว์ให้ FC ดูด้วยนะครับ
ได้ครับ
<laughs> นี่ฮะ
จะได้เปิดเป็นเดี๋ยว
เป็นปกแข็งปกสีนะครับด้านหลังทั้งหมดเลยนะครับตาม YouTube พี่ดูจาก YouTube ผมมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวผม ขออนุญาตพี่ ครับผม พระที่หนุ่มส่งมอบให้ลูกค้าจะเป็นพระใหม่ที่ยังไม่เคยผ่านมือมาเลยนะครับ ก็ เล่มนี้นะครับเป็นการพิมพ์ครั้งที่2แล้วก็คือได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยครับผม นะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะมีให้เช่าเนี่ยตาม งานประกวดพระเป็นหลัก นะครับแต่ตามวัดหรือที่วัดเองไม่มีนะครับนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้บรรดาเซียนเขาจะเป็นคน เปิดอย่างนี้ครับ
อ๋อเปิดอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็อย่างนี้ นะฮะ ถึงเราดึงตรงนี้ขึ้นมา หนังสือก็จะขึ้นมาครับผมแล้วก็ หยิบขึ้นมาเปิดเดี๋ยวพี่ลองดูก็ได้นะครับผมพี่ดึงขึ้นได้ครับ พี่ดึงก็ได้ผมจับให้ ดึงขึ้นมาครับ หนังสือก็จะขึ้นมาอย่างนี้
อ๋อมันก็มีน้ำหนัก
มันหนักครับผมพี่ลองเปิดดูเลยก็ได้ครับ เป็นสีทั้งเล่มนะครับ
สวยมากแทบจะไม่
ใช่
กล้าที่จะ
ไม่แทบไม่มีตำหนิเลยครับผมสวยจริงๆ ถึงบอกว่าคุ้มราคามากๆครับเหมาะกับเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เพราะต่อไประยะยาวครับผม จะเป็นสิ่งมีค่ามากๆเลยนะครับ เพราะเพื่อเป็นการยืนยันว่าพระเนี่ยแท้ไม่แท้เนี่ยดู มาศึกษาจากเล่มนี้ได้เลย
อันนี้มันเลขเล่มของ
ได้ครับ ก็คือมีครบตั้งแต่ก่อนยุค พุทธจารย์โตนะครับในยุคแรกๆเลยแล้วก็จนมาถึงยุคปัจจุบันก็จริงๆมีทั้งหมดเนี่ยณปัจจุบันเป็นรุ่นอนุสรณ์ที่มีทั้งหมด7พิมพ์นะครับ7รุ่นนะครับพูดผิด7รุ่นนะครับก็ตัวรุ่น100ปีนะครับ108ปี118ปีนะครับแล้วก็มาเสา5รุ่นแรกแล้วก็จะมา122ปีนะครับหนึ่งนี่ไล่รุ่นแล้วก็จะมาเป็น122ปีแล้วก็จะมาเสา5รุ่น2แล้วก็มารุ่นชาตการนะครับล่าสุดณปัจจุบันตอนนี้ เริ่มเปิดให้เช่าแล้วด้วยนะครับเป็นรุ่น151ปีนะครับกำลังเปิดให้จองไม่เปิดให้เช่าเปิดให้จองแล้วจะไปรับกรกฎา ที่วัดได้เลย ยังไงก็ ชวนเพื่อนๆ FC นะครับเข้ามาที่วัดนะครับผ่านประตูนี้นะครับ ช่างกล้องช่วยแพนไปที่ประตูให้หน่อยเราเข้าประตูนี้เราเข้าไปที่ด้านในนะครับไปถาม ทางเจ้าหน้าที่นะครับหรือเป็นพระ ท่านก็คอยอยู่ด้านในนะครับผมก็ บอกว่ามาจองพระตรงไหนก็จะเป็นด้านในเลย นะครับไงผมขอบคุณพี่มากครับวันนี้ นะครับผม
ครับ
โอเคแค่นี้นะครับ